ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official หรือ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับรวมถึงสกินใหม่ๆกิจกรรมใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้ก็น่าจะเปิดเทอมกันแทบทุกคนแล้วนะครับผมนะก็ไปเรียนวันแรกเป็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ยังไงนะครับฝากไปดูคลิปเก่าๆด้วยทุกคนนะก็ลงไว้หลายคลิปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินสุ่มสกินของเทวนัทล่าสุดนะครับผมหรือว่าจะเป็นกิจกรรมคว้าคูปองนะครับผมหรือว่าฮีโร่ฟรีนะครับก็สามารถตามไปดูไปกดไลค์ให้กำลังใจกันได้นะครับโอเคครับผมนะวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับผมนะเป็นตาอัญเชิญนะครับผมนะสามารถเลือกได้ทั้งฮีโร่แล้วก็สกินเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปพูดถึงกิจกรรมตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่วันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเป็นสกินที่น่ารักอีกหนึ่งสกินแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ main ของฉี่นะครับผมน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะครับผมนะก็คือนี่นะครับเป็นกิจกรรมเติมคูปองครบกำหนดรับฟรีนะครับเติมแค่9คูปองเท่านั้นนะครับแล้วเราก็ล็อกอินต่อเนื่อง7วันนะครับเราจะได้สกินของฉีตัวนี้ไปเลยนั่นเองนะครับแบบฟรีๆนะทุกคนนะเพราะว่า9คูปองเนี่ยเราก็สามารถเอาไปใช้อย่างอื่นได้นะครับส่วนของรางวัลที่เราได้มาเนี่ยก็อย่างเช่นลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วนี้นะครับเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะมันสามารถเอาไปสุ่มนะครับแลกสกินได้อีกนั่นเองนะครับผมนะสกินก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับไอ้ลูกแก้วตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้ใครเติมไปแล้วบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขึ้นโมเดลให้ดูแล้วกันนะครับนี่จะเป็นสกินตัวนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะครับผมนะก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมนะก็คือกิจกรรมนะครับฮีโร่แล้วก็สกินฟรีนั่นเองนะครับผมนะเป็นตาอัญเชิญเนาะสามารถเลือกรับได้ด้วยเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็กดมาที่หน้ารวมกิจกรรมตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับเป็นกิจกรรมเช็คชื่อตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้ต้องทุกคนต้องเข้ามาเช็คชื่อจากหน้ากิจกรรมตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า หลังๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วก็แนะนำเพื่อนๆไปนะครับว่าไอ้หน้ากิจกรรมตารางเช็คชื่อเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยไปเด้งหน้าต่างตอนแรกที่เข้าเกมแล้วนะครับเราต้องกดเข้ามาตรงนี้เนาะแล้วก็คอยเช็คอินไปเรื่อยๆนะครับผมนะแค่ 20 วันเท่านั้นนะทุกคนเราสามารถได้รับตาอัญเชิญนะครับแล้วก็เลือกฮีโร่แล้วก็ skin ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็จะมีตามนี้เลยนะครับจะมี2 skin แล้วก็2ฮีโร่เนาะก็จะมีฮีโร่เวลเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่เวเลสมี skin ของเวเลสนะครับผมแล้วก็ของกิลเดอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ฮีโร่จะมี2ตัวนะครับก็คือมังกังกาแล้วก็ลาวิลนั่นเองนะครับผมฮีโร่นี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้เล่นค่อนข้างยากนะครับไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะเก็บเอาไว้แล้วยังไม่มีก็กิจกรรมนี้ก็เป็นสายฟรีเนาะก็เก็บสะสมไว้ได้เนาะเผื่อมีการ buff มีการอะไรกลับมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอีก1ตัวเลยนะครับอย่างเช่นลาวิลเนี่ยแต่ก่อนนี้ก็คนเล่นเยอะแล้วก็ค่อนข้างโกงเลยนะครับผมใครอยากได้ตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์นะครับบอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่มีครบหมดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกแก้วหรือคัมภีร์ขั้นสูงเนาะนี่ผมไม่มั่นใจเนาะแต่น่าจะเป็นลูกแก้วนะสลับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมเช็คชื่อรับฮีโร่แล้วก็ skin ฟรีตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะครับผมนะ skin ที่กำลังจะเข้ามาในไทยในเดือนพฤศจิกาก็คือเดือนนี้เลยนะครับบอกเลยว่ามีทั้งหมด9 skin นะครับผมโคตรเยอะนะฮะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่ามี skin อะไรกันบ้างนะครับผมนะในการมาในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมนะก็แต่ละ skin นี้สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับโอเคครับผมนะก็ skin แรกนะครับจะเป็น skin ของยีน่านั่นเองนะครับผมนะเป็น skin X กับ HOK นะครับผมนี่น่ารักมากต่อมาครับผมเป็น skin ของลอเรียวนะครับ X กับ HOK เหมือนเดิมนั่นเองนะครับนี่แต่ตัวนี้น่าจะขายนะแต่ยีน่าน่าจะสุ่มนะครับต่อมาครับผม remodel ฮีโร่ใหม่นะครับสจวตนะครับอันนี้จะเป็น skin ของสจวตเนาะอันนี้จะเป็นระดับ epic นะครับแต่อันนี้นะครับผมจะเป็น skin ครบรอบ 7 ปีนะครับผมก็ของสจวตเหมือนกันนะครับผมนะก็นี่นะครับสวยงามแล้วก็นี่ครับเป็น skin เซตวอลเลอร์พาร์ทเนาะก็จะมีมอทอสนะครับผมแล้วก็นาตาย่านะครับแล้วก็จะมี 1 ตัวนะครับก็คือ skin ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี่แล้วต่อมาครับผมเป็น skin ของเซนิเทียเนาะไม่รู้ว่าจะเข้ามาในเหมือนฉี่หรือเปล่านะแล้วก็นี่ครับผมเซลฟิตนะครับอีก1ตัวเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกกันนะครับไปเลย
他们所付出的代价。嘿，赐福于你，猫舞，不必祈祷。河山万里，皆于舞中。幻猫影灭，不必祈祷。无女圣战，猫步轻巧，杀意无声。无已毕，客官们，下次请早。
冲散他们的阵型！邪不胜正，尝尝这一剑的威力！一胜，邪不胜正。
First blood.
撕碎他们！毒牙，这些都归你了。毒牙，好好招待他们。毒牙，这些都归你了。
First blood.
不过如此风流。晨昏轮转，电光不减。地灵月波，神辉。呵，呀，地灵月波。
真是可惜，要是你们也经历过洛台时的科研黄金时代， <laughs> 你们也一定会加入我的。哼，为着力量痴狂吧！红光弹道，哼，红光弹道，红闪，红闪，倒数3秒，蹦！倒数3秒，蹦！为这力量痴狂吧！为这力量痴狂吧！啊，那个纹路好特别，不错，喜欢，想要，我想要。绽放永恒，致命回赠，死亡绽放，绽放永恒。
Focus on yourself first.